Game Week ที่ ยี่สิบสี่ คู่ระหว่าง Newcastle เปิดบ้านรับกันมาเยือน ทอฟฟี่สีน้ำเงิน Everton นะครับ เราไปดูกันหน่อยว่าคู่นี้นะครับนะฟอร์ม ห้า เกมสุดในศึกฟุตบอลพรีเมียร์ลีกทั้งคู่นั้นผลงานเป็นอย่างไรกันบ้างนะครับนะก็ตอนนี้ Everton นะครับนะก็ถือว่าได้ผู้จัดการทีมคนใหม่มานะครับนะส่วนทาง Newcastle เนี่ยก็เสริมทัพน่าดูเลยนะครับนะเสริมทัพกันน่าดูเลย ฟอร์ม ห้า เกมหลังสุดของเจ้าบ้าน Newcastle นั้นชนะเพียงหนึ่งครั้งนะครับเสมอสองแล้วก็แพ้สองโดยเริ่มที่แพ้ให้กับลิเวอร์พูล หนึ่งสาม แพ้แมนซิตี้ ศูนย์สี่ เสมอกับแมนยู หนึ่งหนึ่ง เสมอวัตฟอร์ด หนึ่งหนึ่ง แล้วก็ล่าสุดนะครับชนะลีดยูไนเต็ดไป หนึ่งประตูต่อศูนย์ ส่วนทางฝั่งทอฟฟี่สีน้ำเงิน Everton ก็ ห้า เกมหลังสุดก็ไม่ดีเลยนะครับนะชนะไม่มีเลยนะครับแพ้ไปสี่เสมอหนึ่งนะครับจนทำให้ Everton นั้นต้องปลดนะครับเบนิเตสออกไปจนตอนนี้ครับแต่งตั้งผู้จัดการทีมคนใหม่อย่างแฟรงค์แลมพาร์ดมาแล้วก็เริ่มประเดิมคุมทีมเกมแรกก็เป็น อ่า เอฟ เอ คัพแล้วก็สามารถโชว์ผลงานได้ดีซะด้วยนะครับโดย ห้า เกมล่าสุดในพรีเมียร์ลีกของ Everton นั้น ล่าสุดนะครับนะก็เอาชนะแอสตันวิลล่าเอ้ยโทษทีครับล่าสุดอ่าเริ่มที่นะครับแพ้ให้กับคริสตัลพาเลซ หนึ่งสาม เสมออ่าเชลซี หนึ่งหนึ่ง แพ้ไบรตัน สองสาม แพ้นอริช หนึ่งสอง และก็แพ้ให้กับแอสตันวิลล่า ศูนย์หนึ่ง นะครับเราไปดูกันหน่อยครับว่าคู่นี้นะครับอันดับตารางคะแนนของทั้งคู่นั้นเป็นอย่างไรกันบ้างและนะครับผลงานที่เจอกันในช่วงสามฤดูกาลหลังสุดผลงานเป็นอย่างไรนะครับทั้งฝั่งเจ้าบ้านอย่าง Newcastle ตอนนี้อยู่อันดับ สิบเก้า ของตารางคะแนนนะครับส่วนทางฝั่งท็อฟฟี่สีน้ำเงิน Everton ตอนนี้อยู่อันดับ สิบหก นะครับนะอยู่อันดับ สิบหก แล้วก็บริษัทรับพนันถูกกฎหมายนะครับเปิดตัวเลขมาตัวเลขยิ่งน้อยคาดการณ์ว่าโอกาสชนะยิ่งสูงนะครับนะ Newcastle อยู่ที่ สองจุดหกห้า ส่วนทางฝั่ง Everton อยู่ที่ สองจุดเจ็ดแปด นะครับนะก็แอบเอ็นเอียงไปทาง เจ้าบ้านอย่าง Newcastle นะครับซึ่งมันมีเหตุผลนะครับเมื่อสักครู่นี้นะครับได้ไปเห็นมาแล้วก็คือ สถิติเก่าๆมันคงจะบอกอะไรเราได้บางอย่างดังนั้นไปดูกันต่อครับนะในสามฤดูกาลหลังสุดของคู่นี้ที่เจอกันในศึกฟุตบอลพรีเมียร์ลีกหรือทุกๆทุกรายการนะครับก็จะมีเจอกันในพรีเมียร์ลีกอย่างเดียวเลยนะครับย้อนกลับไปในฤดูกาลนะครับในฤดูกาล สองพันสิบแปด สองพันสิบเก้า เกมแรกนะครับนะเสมอกัน หนึ่งหนึ่ง ที่บ้านของ Everton ครับเกมที่สอง Newcastle เปิดบ้านชนะ Everton ไป สามสอง ฤดูกาล สองพันสิบเก้า สองพันยี่สิบ เกมแรกครับ Newcastle แพ้คาบ้านไป หนึ่งสอง ให้กับ Everton เกมที่สองจบด้วยการเสมอกันไป สองสอง นะครับในบ้านของ Everton นะครับแล้วฤดูกาล สองพันยี่ ยี่สิบ สองพันยี่สิบเอ็ด เกมแรก Newcastle เปิดบ้านชนะ Everton ไปได้ สองหนึ่ง เกมที่สองนะครับ Everton แพ้คาบ้านให้กับ Newcastle ไป ศูนย์สอง ครับเราไปดูผลงานของผู้จัดการทีมกันบ้างนะครับผู้จัดการทีมของทั้งคู่นะครับตอนนี้ Everton ก็แต่งตั้งแฟรงค์แลมพาร์ดมาคุมทีมนะครับนะแต่ผลงานในพรีเมียร์ลีกก็คือเกมที่เจอกับ Newcastle จะเป็นเกมแรกนะครับส่วนทางฝั่ง Newcastle ก็มีเอ็ดดี้ฮาวนะครับซึ่งเอ็ดดี้ฮาวผลงานการคุมทีมเจอกับ Everton นั้นทั้งหมด สิบเอ็ด ครั้งเอ็ดดี้ฮาวสามารถเอาชนะไปได้สี่เสมอสองแพ้ห้านะครับส่วนแลมพาร์ดเนี่ยตอนเป็นผู้จัดการทีมนะครับเคยคุมทีมเจอ Newcastle ทั้งหมดสามสามารถชนะสองแล้วก็แพ้หนึ่งส่วนผลงานส่วนตัวของเอ็ดดี้ฮาวแล้วก็แลมพาร์ดนะครับเคยวัดฝีไม้ลายมือกันทั้งหมดสองครั้งปรากฏว่าเอ็ดดี้ฮาวสามารถเอาชนะไปได้หนึ่งเสมอหนึ่งแลมพาร์ดนั้นนะครับนะทำได้ดีที่สุดคือเสมอหนึ่งครั้งแล้วก็แพ้หนึ่งครั้งยังไม่เคยเอาชนะเอ็ดดี้ฮาวไปได้นะครับนะดังนั้นเรามาดูกันหน่อยครับว่านักเตะที่ชอบยิงประตูทีมตรงข้ามมีใครอยู่ในชุดปัจจุบันหลงเหลือยังเล่นอยู่บ้างครับดูจาก line up แล้วก็ไม่มีครับดังนั้นเดี๋ยวเราไปดูกันหน่อยฮะว่าถ้าผมจำเป็นต้องเลือกใช้บริการนักเตะ นะครับจากสองทีมนี้เนี่ยไม่ว่าจะเป็นท็อฟฟี่สีน้ำเงิน Everton นะครับนะหรือหรือเจ้าบ้านอย่าง Newcastle นะครับนักเตะคนไหนที่น่าสนใจน่าพิจารณาเลือกเข้าสู่ทีมนะครับนะแต่ก่อนอื่นเดี๋ยวผมขอย้อนไปดู line up นะครับเกมล่าสุดที่ท็อฟฟี่สีน้ำเงิน Everton นะครับนะชนะใน เอฟ เอ ครับนะครับแล้วก็ได้ผ่านเข้ารอบต่อไปกันหน่อยว่า line up นั้นจะบอกอะไรเราได้บ้างนะครับซึ่งในเกมวันนั้นนะครับนะเจอกับเบรนท์ฟอร์ดสิบเอ็ดตัวจริงเนี่ยเหมือนกับว่าแลมพาร์ดก็จะเป็นการได้ทดลองแผนได้ทดลองนักเตะบอลเปลี่ยนโค้ชอะไรอะไรก็ดูดีครับเกมวันนั้นก็เลยชนะเบรนท์ฟอร์ดไปได้ สี่หนึ่ง โดยกองหน้านะครับก็ใช้เป็นเนี่ยฮะริชาร์ลิสันแล้วก็เดมาไลเกก็มาตามนักตัวหลักๆที่เรามักจะเลือกใช้กันนะครับนะส่วนกองหลังคีนก็ยังมาเบนกอฟฟี่นะครับแลมพาร์ดเล่นหลังสามนะโอเคจะผู้รักษาตัวก็ยังเป็นชุดเดิมๆนะครับดังนั้นก็คิดว่า ก็คงน่าจะเป็นนักเตะเบอร์ต้นๆของทีมส่วนทั้งฝั่ง Newcastle เนี่ยบอกเลยว่าช่วงนี้ช้อปปิ้งกระจายครับก็ยังไม่รู้ว่านะครับแต่เชื่อว่านักเตะ ที่ซื้อมานะครับซื้อมาก็ต้องใช้ดังนั้นผมขอไปดูทางฝั่งของ Newcastle กันหน่อยนะครับนะเชื่อว่าผู้รักษาประตูก็ยังคงเป็นมาตินดูบัฟก้านะครับนะคนเดิมเพิ่มเติมนะครับเพราะว่าในพรีเมียร์ลีกหลังจากที่หายเจ็บกลับมาก็ลงสนามเป็นตัวจริงอย่างต่อเนื่องส่วนกองหลังเนี่ยที่เชื่อว่าน่าจะลงแน่ๆครับซื้อมาอย่างแพงก็ต้องใช้ครับทิปเปียครับ สี่จุดเจ็ด แล้วก็นี่ฮะมาใหม่เชื่อว่าซื้อมาก็ต้องใช้นะครับนะเบนมีนะครับนะเอาโทษทีครับแดนเบิร์นครับแดนเบิร์นเพิ่งซื้อมาจากไบรตันนะครับนะก็เชื่อว่าก็ต้องใช้ฮะก็ต้องใช้นะครับนะก็ต้องใช้แล้วก็ตัวสุดท้ายเนี่ยก็อาจมองไปที่นะครับกัปตันทีมนะครับนะกัปตันทีม อ่านี่ฮะกัปตันทีมจามาลัสเซลราคาที่ สี่จุดสี่ นะครับนะเชื่อว่านะครับนะเชื่อว่าเนี่ยกองหลังชุดนี้ถ้าเพื่อนๆสนใจก็ลองพิจารณาดูได้แต่ถ้าถามใจผมนะถ้าอยากจะใช้หลัง Newcastle จริงสามตัวเนี่ย ถ้าเอาชัวร์ๆเลยผมก็เลือกมาติมดูบับก้านะครับแล้วก็แบ็คขวาอย่างทิปเปียกัปตันทีมจามาลัสเซลอ่าส่วนนี่ฮะนักเตะที่ซื้อมาอย่างแดนเบิร์นเนี่ยอาจจะมีโอกาสนิดนึงนะครับนะอาจจะมีโอกาสนิดนึงที่อาจจะไม่ได้ลงเลยแต่ว่าผมเชื่อว่าซื้อมาก็ต้องลงแล้วก็ซื้อมา เชื่อว่าน่าจะได้ซ้อมลงทีมอะไรกันแล้วนะครับเชื่อว่ามีโอกาสลงสนามแต่ก็มีโอกาสเสี่ยงนะครับนะอาจจะเป็นตัวเสี่ยงแต่เชื่อว่านักเตะช่วงเนี้ยซื้อมาก็ต้องใช้ส่วนตำแหน่งตัวรุก นะครับตัวรุกเนี่ยก็ได้มาหลายคนเลยนะครับแต่ว่าถ้าเอาสบายใจช่วงนี้ก็เชื่อว่าแม็กซิแมงครับน่าจะปลอดภัยสุดราคาก็ถือไม่แพงเล่นตำแหน่งกองหน้าส่วนกองกลางนี่แหละนะครับนะกองกลางเนี่ยได้บูโน่มานักเตะที่ซื้อเข้ามาใหม่ราคา ห้าจุดศูนย์ เชื่อว่านะครับนะซื้อมาก็ต้องใช้ นะครับนะซื้อมาก็ต้องใช้บูโน่กูมาอ่า บูโน่นะครับนะ มูอ่าเรียกเรียกจะเรียกเขาว่ายังไงบูโน่นะครับมูล่านะครับชื่อย่ออย่างเงี้ยนะเรียกเป็นบูโน่ Newcastle กันแล้วกันนะครับนะซื้อมาก็ต้องใช้ก็เป็นนักเตะนะครับที่รู้สึกถ้าซื้อมาจากฝรั่งเศสส่วนตัวรุกอีกหนึ่งคนนะครับนะอีกหนึ่งคนเนี่ยมองไปที่นักเตะในตำแหน่งริมเส้น นะในตำแหน่งริมเส้นอยู่นี่ครับฟอสเตอร์อ่าไม่ใช่ฮะ เป็นนักเตะในตำแหน่ง ริมเส้นนะครับนะไลอันเฟเซอร์ราคา ห้าจุดสาม ครับถ้านึกถึงตัวรุกของ Newcastle เนี่ยผมก็เลยมองไปที่ชุดนี้นะครับสบายใจสุดก็แม็กซิแมงครับนะแม็กซิแมงนี่คือช่วงนี้โดยเฉพาะช่วงนี้นะครับนะ วิลสันก็ยังไม่หายเจ็บกลับมานะครับในตารางเนี่ยโอ้โหกองหลังของ Newcastle เนี่ยตัวเก่าๆเห็นไหมครับขึ้นทั้งเหลืองทั้งแดงหนักอยู่พอสมควรฮะนะดังนั้นก็เลยเชื่อว่านักเตะที่มีโอกาสลงสนามผมคิดอาจจะเป็นชุดนี้ครับถ้าน่าสนใจจะเลือกตำแหน่งตัวรับหรือตัวรุกของ Newcastle ก็ลองพิจารณาจากรายชื่อชุดนี้ดูได้เลยนะครับมาต่อกันที่ทางฝั่งผู้มาเยือนอย่างท็อฟฟี่สีน้ำเงิน Everton กันบ้าง นะครับนะ จากผลงานเนี่ยบอลเปลี่ยนโค้ชกำลังได้ใจแล้วแล้วก็ได้ความมั่นใจในเกม เอฟ เอ คัพที่ชนะเบรนท์ฟอร์ดมาด้วย ก็ถึงสถิติหรือตัวเลขนะครับ คาดการผู้ชนะเนี่ยจะเอ็นเอียงไปทางฝั่ง Newcastle แต่อย่างที่บอกครับลูกกลมๆอะไรเกิดขึ้นได้ผู้รักษาประตูก็แน่นอนครับจอร์แดนพิกฟอร์ดราคา สี่จุดเก้า กองหลังนี่ฮะกองหลังก็คงน่าจะเป็นคู่หูเซนเตอร์คนเดิมนะครับอย่างคีนแล้วก็เนี่ยมีหน้าค่อนข้างจะเล่นดีมากนะครับนะค่อนข้างจะเล่นดีมากในตอน เอฟ เอ คัพนะครับนะรู้สึกว่าจะทำประตูได้ด้วยใช่ไหมถ้าผมจำไม่ผิดอ่านะครับนะเยเรมีน่าเพราะอ่าแล้วก็นักเตะอีกหนึ่งตัวนะครับนะอยู่ไหนเอ่ยตำแหน่งกองหลังโอ้โหนะครับนะลงสนามไม่ได้หนึ่งตัวนะครับเพราะว่าติดโทษแบนนะครับหนึ่งตัวในตำแหน่งเซนเตอร์กองหลังนะครับเบนคอฟฟี่เนี่ย เพราะว่าเกมล่าสุดในศึกฟุตบอลพรีเมียร์ลีกนะครับนะในศึกฟุตบอลพรีเมียร์ลีกเนี่ยไปโดนเอ๊ะเกิดอะไรขึ้นเดี๋ยวผมขอดูหน่อย เอ่อเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวอันนี้มันขึ้นมีอาการบาดเจ็บใช่ไหมอ๋อใช่ ขึ้นว่ามีอาการบาดเจ็บแล้วก็เลยทำให้มีหน้าลงสนามมาแทนนะโทษทีครับผมจำสับสนไปแต่นั้นคู่เซนเตอร์โซนนักเตะอีกหนึ่งคนเนี่ย ในตำแหน่งกองหลัง ในยุคของแฟรงค์แลมพาร์ดเราก็คงต้องมอง line up จาก เอฟ เอ คัพเป็นหลักนะครับนะจาก เอฟ เอ คัพเป็นหลักแล้วก็เชื่อในเกมล่าสุดเนี่ยใน เอฟ เอ คัพเนี่ยก็ทำผลงานค่อนข้างดีด้วยแล้วเขากลับมาแล้วนะครับนะเขากลับมาแล้วผมก็เลยมองไปที่นะครับเมสันโฮเกตครับราคาก็ไม่แพง สี่จุดสอง เท่านั้นนะครับนะใน สี่จุดสอง เท่านั้นแล้วก็ลงสนามเป็นตัวจริงนะครับนะก่อนหน้านั้นที่เป็นยุคของแลมพาร์ดก็มีโอกาสลงสนามไปเรื่อยและล่าสุดใน เอฟ เอ คัพก็ลงสนามไปด้วยนะครับส่วนในตำแหน่งตัวรุกเนี่ย ก็คงต้องยกให้กับคู่กองหน้านะครับจำเป็นนะครับอย่างริชาร์ลิสันตอนนี้เหมือนกับได้ยืนหน้าเป้าแล้วเหมือนกับว่าได้รับในหน้าที่ในการยิงจุดโทษด้วยแล้วก็นี่ฮะเดมาไลเกนะครับกองกลางราคา ห้าจุดห้า ที่ขึ้นเล่นหน้าริมเส้นด้านซ้ายนะครับนะหน้าริมเส้นด้านซ้ายแล้วก็นะครับนะมีเพื่อนเราถามว่าดูกูเล่เป็นไงบ้างดูกูเล่ก็นี่ครับขึ้นสถานะในเว็บไซต์ Official ว่านะครับบาดเจ็บที่ขาหนีบคาดว่าจะกลับมาได้ก็ ยี่สิบหก กุมภาพันธ์ครับผมตามที่เพื่อนเราคุณทุลีดินถามมาว่าดูกูเล่สภาพพร้อมยังครับก็น่าจะยังไม่พร้อมครับนะน่าจะกลับมาได้ ยี่สิบหก กุมภาครับหรือว่าถ้าพร้อมแล้วยังไงถ้าสนใจก็รอให้ลงสนามให้เราเห็นซะก่อนดีกว่านะครับนักเตะที่บาดเจ็บส่วนตัวอื่นนะครับนะส่วนตัวอื่นเนี่ยก็คงต้องมอง อิงยึดไปนะครับในแต่ line up นะครับนะ line up นักเตะที่น่าจะก็เอ่อก็คงจะมองแค่สองตัวครับนะถ้าถามผมเนี่ยเพราะริชาร์ลิสันเนี่ยก็นี่ครับตอนนี้มีโอกาสลงสนาม เจ็ดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับน่าจะมีเรื่องอาการบาดเจ็บก็เราก็อย่างที่บอกครับนักเตะที่เจ็บเราก็รอให้หายเจ็บกลับไปก่อนดังนั้นในตำแหน่งตัวรุกผมมองแค่สองตัวครับก็คือริชาร์ลิสันราคา เจ็ดจุดสี่ ในตำแหน่งกองหน้านะครับแล้วก็นะครับเดมาไลเกนะครับกองกลางตัวรุกราคา ห้าจุดห้า แล้วนี่คือนักเตะของผู้มาเยือนอย่างท็อฟฟี่สีน้ำเงิน Everton ทั้งตำแหน่งตัวรุกและตัวรับถ้าเพื่อนสนใจใช้บริการก็ลองพิจารณาจากรายชื่อชุดนี้ดูได้เลยครับผม และนี่คือข้อมูลทั้งหมดที่นำมาฝากเพื่อนๆกันครับ ขอให้สนุกกับการจัดทีมแฟนตาซีพรีเมียร์ลีกไม่ว่าจะเป็นของ GG LIVE หรือ Fantasy Premier League Official นะครับ ขอให้เพื่อนๆทุกๆท่านโชคดี เลือกนักเตะได้ถูกทีม ถูกตัว และใส่กัปตันได้ถูกคนนะครับ ขอบคุณทุก subscribe ทุกไลค์ทุกแชร์ที่กดให้ช่องสนุกดีครับ และพบกันใหม่ในคลิปต่อไป สวัสดีครับ